นักศึกษาทั้งหลายครับต่อไป เราจะได้ เจริญสมาธิ เพื่อที่จะยังพลังจิตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องตั้งใจว่าการนั่งสมาธินั้น เป็นการมอบกายถวายชีวิต ให้กับพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ และเราจะต้องมีอิทธิบาทสี่ ก็คือมี ความรู้สึกพึงพอใจ มีความเพียรพยายาม แล้วก็มีจิตใจจดจ่อในการที่จะทำจิตให้สงบ และจริงๆแล้วเราก็ต้องทำสมาธิบ่อยๆที่เรียกว่าวิมังสา เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญ ที่เรียกว่าวสี สมาธิคืออะไร สมาธิคือความตั้งมั่น แห่งจิต จิตที่ตั้งมั่น เป็นดวงเดียว ที่มีพลัง จึงเรียกว่าสมาธิ เพราะว่าโดยปกติ จิตของคนเรา ก็จะคิดไปในเรื่องต่างๆคิดในเรื่องที่เราได้ประสบพบเจอ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส เราก็คิดชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ชอบก็ดีใจไม่ชอบก็เสียใจ จิตมันก็แกว่งไปแกว่งมา มันไม่มีพลัง การทำสมาธิคือการรวบรวมจิตให้มีพลังเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับแม่น้ำสายเล็กสายน้อย หรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยา ที่รวมกันเป็นหนึ่ง ก็มาจากแม่น้ำสี่สาย ปิงวังยมน่านมารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา สายใหญ่ มาสร้างเขื่อนภูมิพล จิตของเราก็เหมือนกันเมื่อเราเกิดสมาธิมันจะมี power มีพลัง ที่ยิ่งใหญ่ เราเรียกว่าเอกัคคตา ก็จะเกิดความรู้สึกเป็นสุขเอิบอิ่มซึ่งเป็นความสุขจากภายใน ในนี้เรียกว่า เป็น ความสุข ที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุภายนอก นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี เป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ได้อาศัยอามิส เรามีความสุขจากการกิน การดูหนังฟังเพลงนะ การไปเที่ยว บางทีเราก็ต้องเสียเงินเสียทอง ถ้าเราไม่มีปัจจัย เราก็ไม่มีความสุข แต่ความสุขที่เกิดจากสมาธิ อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข เพราะจิตใจของเราสงบ และที่สำคัญสิ่งที่เป็นอุปกรณ์หรือการภาวนาเนี่ย มันก็สามารถที่จะกำหนดเอาลมหายใจ มาเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอานาปานสติ คือกำหนดรู้ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ก็จะทำให้จิตนั้นโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจ สมาธิก็เกิด จิตของเราก็แน่วแน่ และจะไปสู่ฌานสมาบัติ ซึ่งสามารถแสดง